นิสสันมาร์ชเก๋งห้าประตูคันนี้สวยๆเลยค่ะ คันนี้เป็นรถเก่าของที่เต็นท์นะคะ ลูกค้า อ่ะ ไม่รู้ว่าเอากลับมาเพราะอะไรนะคะ อ่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับค่างวดหรือเปล่านะ คนเก่าเอาไปส่งไม่ไหวนะ แต่คันนี้บอกเลยนะว่าราคาถูกมากๆนะคะ ลูกค้า ใครจะซื้อรถเนาะก็ลองดูก่อนนะคะว่าเอ่อ แต่ละเดือนเนี่ยเราใช้จ่ายพอไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะ ก็จัดมาให้อีกคันเป็นค่างวดเบาๆนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง S นะคะ ตัว low สุดนะปี สิบแปด นะ เปิดราคาขายที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็โปรส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนตลอดสัญญาที่ สี่พันสามร้อย เท่านั้นค่ะ คันนี้เป็นเก๋งห้าประตูนะ เดิมๆทั้งคันตาไฟใสๆ ไมล์เก้าหมื่นนะคะ ลูกค้าขา นี่เม็ดอาคมชัดเกียร์ธรรมดานะรถคันนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะ ถึงจะเป็นรถเก่ายึดคืนมานะลูกค้านะ แต่ว่าสภาพรถก็ยังสวยยังดีอยู่นะลูกค้านะ เราไม่เอารถพังมาขายให้แน่นอนนะคะ ว้าย อึ๊บ อ่ะ น็อตไม่มีรอยขยับนะ คันนี้นะคะ เป็นนิสสันมาร์ชเก๋งห้าประตูนะ ค่างวด สี่พันสามร้อย เท่านั้น ใครสนใจนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ